สวัสดีนะครับพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับนะ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับนะสาเหตุหลักนะครับ ที่คนเลี้ยงนะครับไปไม่รอดนะครับ แม้กระทั่งคนซื้อหรือนายฮ้อยเนี่ยครับไปไม่รอดนะครับ หลายผู้หลายคนหลายท่านนะครับนายฮ้อย ได้เปลี่ยนอาชีพไปแล้วนะครับไปหาทำอย่างอื่นแล้วนะครับนะซึ่ง สองปีให้หลังนี่เยอะมากนะครับเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นนะครับบางคนออกรถออกล่า นะครับเฮ็ดคอกไว้คนงัวนะครับ อ่า แล้วก็ ไปไม่รอดนะครับนะอันไปทำอย่างอื่นนะครับ มาพูดถึงนะครับ คนเลี้ยงก่อนพี่น้องนะ ก็ คนเลี้ยงนี่ เท่าที่ผมสังเกตนะครับเขามาซื้องัวนะครับในตลาด นะครับยังซื้องัวนะครับยังเลี้ยงงัว บ่ตรงนะครับตามที่ตลาดต้องการ นะครับบ่ตรงเลยนะครับนะ พี่น้องยังเลี้ยงงัวยังซื้อเกินเนื้ออยู่เยอะนะครับ พี่น้องซื้อไปพี่น้องก็ขาดทุนแล้วพี่น้องพี่น้องจ่ายเงินเขาอยู่ตลาด พี่น้องซื้อเกินราคาจริงอยู่ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ สี่พัน บาทนะครับปกติไป สามพัน ถึง ห้าพัน นะครับนะ ซื้องัวเลี้ยงเนี่ยซื้อเกิน เนื้อไปแล้วนะครับ ซื้อเกินเนื้อไปนะครับนะซื้อก็ขาดทุนแล้วนะครับนะ เพื่อเลี้ยงเพื่อสิ เป็นสาวนะครับสาวก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นสัตว์ในผสมตอนใดนะครับนะ ต้องใช้เวลานะครับ แม้กระทั่งแยกลูกนะครับแยกลูกงัวตลาดนะครับเขาก็บ่ฮู้ว่า ระบบสืบพันธุ์มันดีบ่นะครับระบบสืบพันธุ์นี่สำคัญนะครับ นะ ระบบสืบพันธุ์งัวนี่ดีหรือบ่ดีนะครับเพราะว่า ไม่มีการตรวจไม่มีการเช็คนะครับในตลาดนะครับ คล้ายๆว่าเป็นการเสี่ยงดวงนะครับนะเป็นการเสี่ยงดวง นะซื้องัวแยกลูกนะครับ งัวแยกลูกนี่ระบบสืบพันธุ์นี่สำคัญนะครับซื้อไป สมติด ง่ายติดยากนะครับ มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับนะการเลี้ยงดูการจับสัตว์ นะครับ ที่สำคัญคือระบบสืบพันธุ์นะพี่น้องงัวในตลาดนะ นี่สำคัญ ซื้อบ่ตรงนะครับตามความต้องการพี่น้องนะ ผมก็แนะนำนะครับนะเป็นคำแนะนำก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ แนะนำจากที่ผมเข้าตลาดต่อเนื่องมาหลายปี นะครับ งัวที่ตลาดต้องการผมผมเฮ็ดไปหลายคลิปเลยล่ะพี่น้องนะ แต่ก็ ก็ย้ำอีกทีนึงก็แล้วกันถือว่าย้ำนะเพื่อหลายคนคิดจะ ฝากเงินไว้นำงัวนะครับนะเพื่อจะเปลี่ยน ทัศนคติเปลี่ยนความคิดได้นะครับนะ ที่ก็หนังหนาๆนะพี่น้องเด้อเน้นเป็น สายพันธุ์ยุโรปนะครับนะราคาดี กว่าบราห์มันหลายนะครับนะ ผมเห็นเวียดนามนะครับมันซื้ออยู่แยกการช่างนะครับบีมาเตอร์นะครับ บีมาเตอร์สูงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นงัวประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเดือนประมาณนี้แหละครับนะ ปีนิดๆนี่ครับ ได้หมื่นสี่นะครับนะ หมื่นสี่ งัวสูงร้อยสี่สิบเองเนี่ยพี่น้อง งัวปีเดียวเอง ปีนิดๆเท่านั้นล่ะนะครับ ได้หมื่นสี่นะครับนะ ถ้าเป็นบราหมันทรงนี้นะ ซื้ออยู่หมื่นหนึ่งหรือใต้หมื่นแค่นั้นเอง ที่เขาซื้อคือเขาซื้อเอาสายพันธุ์มันครับ เป็น เพราะว่าเป็นงัว อ่า ไขมันแทรกนะครับนะ ราคาก็จะดีกว่าบราหมันนะครับ บราหมันเป็นได้แค่งัวเนื้อแดงนะ ซื้อ ซื้อก็ห้าสิบถึงหกสิบนะครับ เวลาขายก็สามร้อยกว่าบาท ต่างจากงัวไขมันแทรกนะครับนะ ถ้าไขมันแทรกนี่ก็ขึ้นเป็น อ่า ร้านอาหารนะครับ เป็นงัวสเต็กนะ ได้ราคาดีกว่า มันก็เลยซื้อแพงกว่านะ โดยส่วนตัวนะครับนะ อืม ซื้อให้ตรงนะครับ ซื้อให้ตรงนะครับ นะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ซื้อขายกันทั้งปีก็เป็นงัวผู้นะพี่น้อง งัวไทย <coughs> ขออภัยครับ งัวไทย งัวผู้เนี่ย นี่ก็ดีกันนะพี่น้องนะ นอกจากเล่ บีฟมอเตอร์นะครับ แบงกัสแล้วนะครับ นะ ก็จะเป็น อ่า งัวไทยนะครับ ไทยผู้นะครับ หรือว่าหูอย่าให้ถึงปากนะครับ นะ หน้าสีไทยๆแน่นะ โครงสร้างสีใหญ่ๆนี่ก็เลี้ยงไว้เป็นผู้นะครับ ผู้เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดต้องการนะครับ ตลอดนะครับ ตลาดต้องการตลอดนะครับ มีคนขุน มีคนเลี้ยงตลอดนะ ซื้อขายกันทั้งปีนะครับนะ อ่า ที่ผมบอก ผมพูดไป ผมก็คิดไปนำพี่น้องลอง อ่า นึก อ่า ภาพนะครับ อ่า ที่ผ่านมาที่เขาทำการบ้าน ที่เขาทำคลิปมานำนะครับนะ แต่ผมก็เข้าไปเช็ค เข้าไปดูตลอดแหละครับนะ งัวแบบใดซื้อ แบบใดขายกันนะครับ แบบใดขายได้ แบบใดขายบ่ได้นะครับนะ นี่สำหรับเราเลี้ยงนะ ส่วนงัวแดงนั่น ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เบรกไว้ก่อนพี่น้อง งัวแดง งัวเลี้ยง ให้เบรกเบรกไว้ก่อน บ่แม่นว่าบ่ให้พี่น้องซื้อขายนะครับ บ่แม่นว่าบ่ให้พี่น้องเลี้ยงดอก คือคันเลี้ยงแล้วมันก็ต้องขายเด้อพี่น้องเนาะ มันต้องมีช่วงเวลาของแต่ละคนที่จำเป็นนะครับนะ แล้วก็ต้องขายนะครับ จำเป็นต้องใช้เงินจั่งซี้ มันต้องขายเด้อพี่น้อง ถึงเวลานั้นมามันก็สิขายยากนะครับ เออ เลี้ยงงัว แดงนี่ครับนะ มันแท้หนังบางๆนี่ โอ้ย เพราะว่าเขาซื้อเนื้อไปแล้วครับ เอาสรุปง่ายๆคือเลี้ยงให้อ้วนนะครับนะ ซื้องัวหนังหนาๆเลี้ยงให้อ้วนนะครับนะ นะ ลูกกระทบก็ได้พี่น้อง อ่า จะจะเป็นหูยาวแฮง หูยาวแฮง โครงสร้างใหญ่แล้วอ้วนยากพี่น้อง เวลาจ่อยก็จ่อย เวลาขุน ขุนขึ้นยากนะครับนะ เออ อ้วนก็อ้วนยากนะครับ เอางัวมากลางๆนี่ครับ งัวไทยกลางไทยใหญ่นี่ครับ นะ บราหมันหมู่นี่ล่ะ เอาให้หนังหนา เอานี่ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างได้นะครับ ไปเลี้ยงให้อ้วนๆเนี่ย งัวไทยกลางเนี่ยนะ เลี้ยงให้มันอ้วนนะครับ อ่ามาเบิ่งเดี๋ยวสิจบคลิปแล้วแล้วเลี้ยงวันนี้มาเบิ่งนายฮ้อยนะครับ นายฮ้อยก็ต้องซื้อให้ตรงนะพี่น้องซื้อให้ตรงตามความต้องการของตลาดนะ แต่นายฮ้อยเก่งอยู่แล้วล่ะครับนายฮ้อยนะนายฮ้อยเพิ่นเข้าตลาดประจำพูดถึงคน อ่าเริ่มซื้อขายใหม่นะครับนะก็ งัวรอยใดที่ มาเลเซียซื้อก็ต้องรู้นะครับรอยใดกัมพูชาซื้อ รอยใดเวียดนามซื้อนี่ต้องรู้นะครับรู้นะครับนะ แล้วก็ซื้อเข้ามานะครับก็จะมีราคานะครับแต่เอางัวเข้ามาบ่ตรงตาม ตลาดต้องการเนี่ยนี่พูดถึงตลาดงัวอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะบ่ได้พูดถึงตลาดอื่น ถ้าได้งัวที่ตลาดบ่ต้องการมานี่ก็โอกาสที่คนกลับก็สูงนะครับนะ เลี้ยงไว้ก็มีแต่สิกินทุนเฮาไปเรื่อยนะครับนะค่าหญ้าค่าฟาง ค่าหัวอาหารนะค่ายาฉีดยาเนี่ยนะครับจิปาถะอยู่ นะ ซื้องัวก็ให้ตรงตามความต้องการของตลาดนะ สังเกตเบิ่งในคลิปบ่ยากพี่น้องเบิ่งในคลิป อ่าตัวใดมีราคาตัวใดซื้อขายกันก็ตัวนั้นล่ะพี่น้องนะนี่คือเบื้องต้นนะครับถ้าอยากเจาะลึกจริงๆมีโอกาสอยู่บ่ไกลก็เข้าตลาดเด้อนะ ว่างๆก็เข้าตลาดเสร็จจากเวียกจากงานนะครับ เข้าตลาดนะครับนะ ผู้ใดอยู่ใกล้ตลาดใดก็เข้าไปเบิ่งเขาซื้อขายกัน รอยใดซื้อราคาใดนะครับซื้อสายพันธุ์ใดนะครับต้อง เวลาเฮา อ่าลงทุนหยังสักอย่างเนี่ยเฮาต้องมีตลาดรองรับแต่พี่น้อง นะ ลงทุนลงทุนทำอะไรสักอย่างต้องมีตลาดรองรับนะครับนะนี่สำคัญมากนะอ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ